ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อจ้อยหลวงปู่แดงพระครูสมุทรบุญญาคมหลวงพ่อบุญมาพระอธิการชาลีอติชาโตพระประหลัดจรัญประภัสโรณวัดนางตะเคียนตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ตรงกับวันแรม 13 ค่ำเดือน 3 กำหนดการ เวลา 10:30 น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 12 นาฬิกาพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุลขอเชิญทุกท่านร่วมบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารและเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์รูปละ 1,000 บาทและสวดมาติกาบังสุกุลรูปละ 500 บาททุกท่านที่ร่วมทำบุญรับของที่ระลึกจากท่านเจ้าอาวาสติดต่อร่วมทำบุญได้ทุกวันที่พระประหลัดอนันต์จันทปัญโยเจ้าอาวาสวัดนางตะเคียนโทร 085-168-3363 085-168-3363 ได้บุญอิ่มใจสร้างกุศลครั้งสำคัญขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อจ้อยหลวงปู่แดงพระครูสมุทรบุญญาคมหลวงพ่อบุญมาพระอธิการชาลีอติชาโตพระประหลัดจรัญประภัสโรณวัดนางตะเคียนตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นี้โดยพร้อมเพรียงกัน